อย่างนี้เลยนะชี้อย่างนี้เลยนะนะผมนั่งอยู่ข้างล่างไหมผมนั่งอยู่โต๊ะไหมเขายืนใไหมเขาก็ชี้อย่างนี้เขาก็ชี้อ่ะหลายคนบอกชี้ชี้โต๊ะชี้เก้าอี้ชี้อะไรไปแต่ผมบอกว่าชี้หน้าผมแล้วกันอ่าเป็นว่าชี้มาที่ผมแล้วกันอะไรก็ชี้มาที่ผมอย่างนี้ยแล้วถามแล้วถามคําแรกเลยนะถามถามผมแบบนี้นะนับองค์ประชุมทำไมถามประมาณนี้นับองค์ประชุมทำไมผมก็อะไรของแกวะอ้าว ผมก็ไอผมกป็ประเภทว่ากลัวคนที่ไหนล่ะใช่ไหมไอผมก็ประเภทที่ว่าอ้าวอ้าวเลยอ้าวในใจเลยนะผมก็ลุกขึ้นแล้วผมก็ใส่สูตนะผมก็ใส่กระดุมนะกัดกระดุมกัดกระดุมผมก็ลุกเลยนะเพื่อนสอสอที่มากับเขาก็พูดทีเล่นจริงกันนะฮะพูดทีเล่นท,จร,นะะท,นทจริงก็บอกตัวโต,วต,วตวจะเย็นเย็นยวถึงขนาด อย่าถึงขนาดลุกขึ้นใส่สูตรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะผมก็บอกผมไม่ได้อะไรนะผมกินข้าวไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปแล้วผมเลยพูดประมาณนี้นะครับผมบอกผมไปละผมกินข้าวไม่อร่อยไม่เขาก็เลยถามว่าคุณรู้ไหมที่สภาเนี่ยเวลาสสเ็าทางานกันเขาทำยังไงเขาคุยกันหมดนะก็จะทําอะไรต้องคุยกันก่อนสิไม่ใช่นึกอยากจะนับองค์ก็นับต้องคุยกันก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็บอกแกว่า การที่ผมมาเป็นสสก็เพราะว่าผมต้องการมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบนี้แหละครับมาเปลี่ยนแปลงการที่มีอะไรก็เกลี้ยเสียคุยกันรับหลังแบบนี้แล้วประชาชนก็ไม่รู้ว่าเราคุยกันมาตกลงกันรับหลังกันแบบนี้นะผมว่ามันไม่แฟร์กับพี่น้องประชาชนผมก็เลยทําไมผมต้องทําแบบที่พวกคุณเคยทํามาด้วยละ่ละดังนั้นผมจะมาเป็นสสทําไมนะก็พูดแบบนี้นะเขาก็บอกว่า คุณทําตัวกันแบบนี้แหละคุณถึงจะทํางานกับคนอื่นไม่ได้ไม่มีใครเขาทํางานกับพวกคุณหรอกนะผมก็เลยบอกว่าเอา้าไม่ทําก็ไม่เป็นไรก็เราก็ทําของเราแบบนี้ไม่เป็นไรเราก็เราก็ทำงานของเราไปแบบนี้จะไม่มีใครทํางานด้วยเพราะเรื่องแบบนี้ก็ให้มันรู้ไปอก็ให้มันเข้าใจกันได้ว่าเพราะคุณไม่ทํางานกับผมเพราะเรื่องแบบนี้ก็แค่นั้นเองผมก็พูดประมาณนี้แล้วมันเป็นเอกสิทธิ์ของผมที่ผมจะนับองค์ประยุมนะ ถ้าคุณมาประชุมให้มันครบเข้าประชุมทุกครั้งเข้าประชุมครบทุกคนหรืออย่างน้อยก็ให้มันเกินกึ่งหนึ่งของ500คนก็250เองทำไมทํากันไม่ได้นะครับผมก็ถามกันไปแบบนี้แกก็โมโหนะแกก็โกรธแกก็ขึ้นเสียงผมก็ขึ้นเสียงแกก็ขึ้นเสียงสุดท้ายแล้วเพื่อนก็แยกย้ายกันผมเพื่อนแกก็ดึงแกไปแกก็ลงท้ายได้ว่าเธอนับได้ เธอฉันก็นับได้ฉันก็มีเอกสิทธิของฉันเหมือนกันผมเขาไม่เป็นไรคุณเป็นสสรัฐบาลคุณก็นับสิคุณก็นับสิผมไม่ได้ว่าอะไรก็นับสินะครับแค่พูดกันแค่นี้ผมก็ไม่ได้ถือสาแก่อะไรผมก็กลับมาผมก็มาผมก็ลืมไปเลยเรื่องนี้นะผมก็ลืมไปนะเอาพอดีครับผมก็ลืมไปเลยจนกระทั่งพอผมลืมไปแล้วเนี่ยถึงมีเรื่องนี่แหละเรื่องที่แกไปกับ สวบอนี่แหละผมก็คุนะ้นๆหน้าเอ๊ะทำไมคุ้นหน้าจังเลยตอนแรกผมไม่รู้จักชื่อ,ขอเขาด้วยนะผมไม่รู้จักชื่อ,ขอเขานะคุ้นหน้าจังเลยเอ๊ะทำไมคุนะ้นคุหน้าผมก็เลยคอมเมนต์ไปว่าอ๋อคนนี้เองเหรอที่ที่เคยชีน้าผมถามว่าผมรับประชุมทำไมเนี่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 มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่คนเอาไปลงข่าวกันเพราะว่าผมพิ่งนึกได้ว่าอ๋อคนนี้เหรอนะจริงๆผมลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะผมไม่ได้ไปถือสาอะไร นะครับนะแต่ก็ให้พี่น้องประชาชนตัดสินเอานะครับให้พี่น้องประชาชนตัดสินเอานะก็มีแค่นี้นะครับตาหลายคนอยากรู้เรื่องเหตุการณ์ในสภาในห้องอา,อาหารสภาวันนั้นที่ผมมีวิวาทะกันก็แค่เรื่องแค่นี้แหละนะครับไม่ใช่เรื่องอะไรนะครับ ก็เลื่องแก้เขาโกรธผมที่ผมนักประชุมแค่นั้นแหละนะครับนะเพราะว่าเขาอาจจะโดนตําหนิหรือเปล่าผมไม่รู้จากพรรคเลยหรือว่าจากตัวประชาชนในพื้นที่เขาผมก็ไม่รู้นะครับแต่คุณก็ต้องยอมรับสิเพราะว่าคนนั้นสภามันล่มเพราะพวกคุณพวกคุณไม่เข้าเองอะ่ะใช่ไหมล่ะมันก็มันก็ไม่ครบต่อให้ก้าวไกลย,ยกมือให้ครบทั้ง200เอ่อทั้ง140คนมันก็ไม่ครบให้คุณอยู่ดีอะ่ะเพราะวันนั้นยังไงก็ไม่ครบนะครับเรารู้แล้วว่ามันไม่ครบนะครับ คือมันน้อยเกินไปมันน่าเกียดอ่ะนะพี่น้องประชาชนดูถ่ายทอดสดอยู่ผมละอายใจนะมันน้อยไปนะห้าร้อยคนก็ขอแค่สองให้มันครบมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะเขาเขาไม่ได้ขอให้มา500ร้อยนะเขาขอให้มาแค่250นะนะมาไม่ได้เนะแค่แค่นั้นเองนะผมไม่เคยขาดประชุมนะ ไม่เคยขาดประชุมเลยนะครั้งเดียวนะที่ประชุมมาผมไม่เคยลาด้วยไม่เคยขาดประชุมไม่เคยลาประชุมนะนั่งจนมืดค่ำปิดประชุมเกือบทุกวันนะนะฉะนั้นต้องบอกกันแบบนี้นะครับให้พี่ระมาานเข้าใจนะครับเราทำงานกันแบบนี้นะครับฉะนั้นใครจะไม่ชอบผมหาว่าผมเ,เป็นพวก ไม่ให้เกียรติไม่เคารพผู้ใหญ่ผู้น้อยเราคุยกันด้วยเรื่องเหตุและผลครับเราไม่มีคำว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยนะและผมเป็นประเภทที่ไม่เหมือนคนอื่นนะประเภทคุณจะมาชี้หน้าจิกจิกหัวผมอย่างนี้นะผิดคนแล้วแลนะบอกเลยผิดคนนะครับนะคุณจะมาจิกหัวผมชีมช้หน้าผมเนี่ยคุณไปทำกับคนอื่นได้แต่อย่ามาทํากับผมนะนะพี่น้องประชาชนเขตพระขนงบางนาเนี่ย จะเอาหน้าไปไว้ไหนสอสอเคตัวเองโดนจิตหัวว่าอย่างเงี้ยหรือว่าโดนชี้หน้าส่างเงี้ยไม่ได้ผมแบกศักดิ์ศรีคนบางนานพระขนงให้อยู่นะครับยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับหวังว่าจะเข้าใจผมนะโอเคละนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญ,ญาตนะครับล,ล่ำลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้โตโต้ปิยรัตน์จงเทพขออนุญ,ญาตล,ล่ำลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีนะครับ